สวัสดีครับ มีคำถามนะฮะที่ถามเข้ามา ที่ LINE ID ผมนะครับว่า มีหนี้เยอะ แล้วก็มีเจ้าหนี้หลายราย ไม่รู้จะเคลียร์รายไหนก่อนดีนะครับเป็นคำถามที่ดีและเป็นคำถามที่หลายคนมักจะถามนะเพราะว่าเมาหมัดไปหมดแล้วเยอะเหลือเกินนะครับมันก็จะมีสูตรนะหลายๆสูตรเพื่อนๆอาจจะเคยฟังไปแล้วนะหนึ่งในสูตรนั้นคือยังไง 1 เลือกว่า หนี้ก้อนไหนนะครับที่มี ดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อน นะครับหนี้ก้อนไหนเป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อนให้รีบจ่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าดอกเบี้ยมันแพงรีบจ่ายให้มันจบๆนะหรือบางสูตรก็บอกว่า หนี้ก้อนไหนที่เล็กรีบจบก่อนเพราะว่าพอเราจบหนี้ก้อนเล็กๆไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมีกำลังใจในการชำระหนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรที่ถูกต้องนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมา แนะนำอีก เปิดอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันว่าจากที่คำถามที่บอกว่ามีหนี้เยอะมีเจ้าหนี้หลายรายไม่รู้จะเคลียร์รายไหนก่อนดีนะผมบอกว่าอย่างนี้ผมต้องแบ่งเป็นประเด็นแบบนี้นะครับคือ 1 แบ่งประเภทหนี้ก่อน ไม่ใช่ประเภทหนี้ประเภทของลูกหนี้ก่อนนะประเภทของลูกหนี้ก่อน คือหนึ่งเนี่ยนะฮะคือคุณเป็น ลูกหนี้แบบไหน นะกลุ่มที่1คือเป็นกลุ่มประชาชนคนทั่วไป นะกลุ่มประชาชนคนทั่วไปคืออะไรก็คือเนี่ยมนุษย์เงินเดือนเจ้าของกิจการไม่ใหญ่โตมากมายนักนะอาชีพอิสระค้าขายว่าไปคือประชาชนรายย่อยทั่วไป หนี้ส่วนใหญ่คือหนี้อะไรฮะคือหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคลนะ เป็นหนี้เพื่อนฝูงเป็นหนี้ญาติพี่น้องนะเป็นหนี้นอกระบบนะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนกลุ่มที่2นะฮะกลุ่มของลูกหนี้กลุ่มที่2คือเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจ SME นะครับอันนี้คือคุณจะมีหนี้อะไรมีหนี้ธนาคาร นะเงินกู้ OD ตั๋ว PN นะกู้มาสร้างโรงงานกู้มาทำออฟฟิศ กู้มาซื้อเครื่องจักรนะมีวงเงิน OD หมุนเวียนไว้ซื้อสินค้ามีตั๋ว PN เอาไว้ซื้อสินค้านะมี LCTR เอาไว้นำเข้าส่งออก มี Packing Credit นะมีวงเงินขายรถเช็คมีวงเงินขาย Invoice นะ เขาเรียกว่า Factoring นะคือมีวงเงินที่หลากหลายในการทำธุรกิจนะ อันนี้คือหนี้ธนาคารนะครับ2คือหนี้ซัพพลายเออร์หนี้ซัพพลายเออร์คือคู่ค้าของคุณนะคุณเป็นโรงงานประกอบ อะไหล่รถยนต์นะครับซัพพลายเออร์คุณก็คือ โรงงานเหล็กโรงงานยางโรงงานจระบี โรงงานอะไรก็ว่าไปนะคือพูดง่ายคือ ของที่เขาต้องคุณต้องสั่งเขามาเพื่อผลิตหรือคุณเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้านะซัพพลายเออร์คุณก็คือ โรงงานที่เป็นเขาเรียกว่าไง ไอตัวปั่นด้ายปั่นผ้าโรงงานกระดุมโรงงานซิป ที่เขาเป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องคุณคือพูดง่ายคุณต้องสั่งของเขาอะนะนี่คือซัพพลายเออร์นะครับแล้วเป็นหนี้อะไรส่วนใหญ่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่จะเป็นหนี้พรรคพวกเพื่อนฝูงในวงการนะครับหยิบยืมเงินกันไปแลกเช็ค นะหรือว่าตั้งวงแชร์นะครับมีวงแชร์ ก็ตั้งวงแชร์สำหรับพวกนักธุรกิจเขาจะตั้งวงแชร์กัน นะก็คือสำหรับผมเนี่ยผมจะแบ่งลูกหนี้เป็น2กลุ่มนะ คำถามคือจะจ่ายหนี้ก้อนไหนก่อนก็คือต้องบอกก่อนว่าคุณต้องแบ่งหนี้เป็น2กลุ่มก่อนนะลูกหนี้เป็น2กลุ่มก่อนลูกหนี้รายย่อยกับลูกหนี้ทำธุรกิจหนี้มันก็จะไม่เหมือนกันนะประเภทของหนี้สินก็จะไม่เหมือนกัน นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน ถ้าเป็นหนี้ของประชาชนคนทั่วไปนะเป็นหนี้ของประชาชนคนทั่วไป จะมีหนี้อะไรบ้างนะประชาชนทั่วไปจะมีหนี้อะไรหนี้บ้าน หนี้บัตรเครดิต หนี้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่หมุนเงินไม่ทันไปหยิบยืมเข้ามา หนี้นอกระบบนะอันนี้ก็แบ่งได้ประมาณ4ประเภทนะครับสำหรับประชาชนคนทั่วไปหนี้ผ่อนรถนะหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตร ยืมญาติยืมเพื่อนแล้วก็หนี้นอกระบบ ไปดูที่หนี้บ้านก่อน นะหนี้บ้านคือถ้าคุณจ่ายไม่ตรง เขาทำอะไรคุณได้ นะถ้าคุณจ่ายไม่ตรงฟ้อง ยึดขายทอดตลาด นี่คือหลักการนะจ่ายไม่ตรงเริ่มจ่ายไม่ได้จ่ายไม่ไหวปุ๊บ ผิดนัดชำระหนี้ติดต่อกัน3เดือนถือว่าเป็น npl สุดท้ายลากเวลาไปสักพักเขาก็จะฟ้องเสร็จพิพากษายึดทรัพย์ขายทอดตลาดบ้านหลังนั้นไป นะครับต่อมาคือหนี้บัตรเครดิตนะถ้าคุณไม่จ่ายคืออะไร นะเป็นหนี้เสียยกเลิกบัตรสินเชื่อบุคคลก็เหมือนกันยกเลิกวงเงินนะบัตรกดเงินสดก็ยกเลิกนะฟ้องเหมือนกันฟ้องพิพากษาตามยึดทรัพย์อะไรบ้าง ก็อสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณผ่อนบ้านอยู่ ต่อให้คุณผ่อนบ้านตรง ผ่อนบ้านดีกับธนาคารที่คุณผ่อนบ้านอยู่แต่ถ้าบัตรเครดิตคุณผ่อนไม่ตรงผ่อนไม่ดี นะครับ เขาก็มายึดบ้านที่คุณผ่อนตรงได้อยู่ดีนะ ตามยึดทรัพย์อายัดเงินเดือนอายัดเงินฝาก นะครับนี่คือหนี้บัตรเครดิต หนี้ญาติพี่น้องหนี้เพื่อนฝูงคืออะไร คำถามคือถ้าเกิดคุณไม่จ่ายเขาจะทำอะไรคุณ คำถามนี้ทำอะไรคุณไหมทำไม่ได้ <laughs> เขาทำอะไรคุณไม่ได้ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขาทำอะไรคุณไม่ได้เขาแค่เลิกคบคุณ เลิกคบ เกลียดโกรธเป็นที่นินทาของวงการ วงเพื่อนฝูงนะอาจจะเอาคุณไปนินทาไอ้เหี้ยโทษขออภัยไอ้เวรนี่แม่งยืมเงินกูแล้วแม่งไม่ยอมจ่าย คุณก็อาจจะเป็นที่เขาเรียกว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงคุณแต่คำถามคือเขาทำอะไรคุณได้เปล่าเขาทำไม่ได้ เขาทำอะไรคุณไม่ได้เพราะฉะนั้นหนี้ญาติพี่น้องหรือเพื่อนเนี่ยเป็นหนี้ที่ควรจะจ่ายที่หลังสุดนะครับเป็นหนี้ที่ควรจะจ่ายที่หลังสุด ต่อมาหนี้นอกระบบหนี้นอกระบบคือ ถ้าคุณไม่จ่ายถ้าคุณไปยืมเงินนอกระบบพวกไอ้พวกแขกที่มันขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานมาทวงเงิน อันนี้มันก็ไม่มากระทืบคุณหรอกเพราะพวกแขกมันไม่กระทืบมันจะตามตื้ออย่างเดียว นะอันนี้คุณจะไม่โดนกระทืบแต่ถ้าเกิดคุณไปยืมเงินนอกระบบที่มันเป็นมาเฟีย นะคุณโดนกระทืบแน่คุณโดนข่มขู่แน่นะคุณจะหวาดกลัว นะคำถามคือถ้าไม่อยากจ่ายต้องทำยังไงก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมซะไปแจ้งความว่ามันเก็บดอกเบี้ยเกินกำหนดทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยไปแจ้งความได้แต่สุดท้ายเนี่ยยังไงถ้าเกิดเป็นหนี้เขาอยู่ก็ต้องจ่ายนะถึงเป็นนอกระบบก็ตามแต่ว่าคุณจะต้องจ่ายในกรอบของกฎหมายที่ดอกเบี้ยกฎหมายกำหนดเท่านั้นไม่ใช่ว่าคุณเป็นหนี้นอกระบบเขาแล้วคุณไปแจ้งความแล้วคุณจะหมดหนี้นะไม่ใช่นะยกเว้นแต่ว่าไอ้นั่นมันโดนจับติดคุกไป นะข้อหาอะไรก็ว่าไปนะผมไม่ลงรายละเอียดนะครับ คือสรุปถ้าคุณเป็นประชาชนคนทั่วไปนะครับ หนี้บ้านคุณไม่จ่ายยึดบ้านขายทอดตลาด นะหนี้รถก็เหมือนกันไม่จ่ายยึดรถขายทอดตลาด นะครับหนี้บัตรไม่จ่ายก็ฟ้องยึดทรัพย์อายัดทรัพย์อายัดเงินเดือนอายัดเงินฝาก รวมถึงกระทั่งบ้านที่คุณผ่อนอยู่ตรงที่ผมบอกเขาเอาไปยึดได้ นะ อันนี้คุณจะต้องจ่าย คุณจะต้องจ่าย นะครับคุณจะต้องจ่าย หนี้ญาติพี่น้องปล่อยไปหนี้นอกระบบถ้าไม่อยากจ่ายก็หักดิบเลยแจ้งความตำรวจแจ้งศูนย์ดำรงธรรมแจ้งหน่วยงานราชการให้ไปจับ ถ้าไม่กลัวโดนกระทืบ <laughs> นะครับ นะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า 4-5 ประเภทที่ผมพูดเนี่ย คำถามคือคุณจ่ายไหวหรือเปล่า นะคุณยังจ่ายไหวอยู่หรือเปล่าสมมติโอเคเฮ้ยไอ้นี่มันบอกว่าหนี้บ้านหนี้บัตรยังไงก็ต้องกัดฟันคำถามคือคุณจะกัดฟันไปได้อีกนานแค่ไหนต้องตอบตัวเองนะครับผมตอบแทนคุณไม่ได้ คุณต้องตอบตัวเอง นะอ่ะโอเคอันนี้คือ1กลุ่ม หนี้ของประชาชนทั่วไป นะครับต่อมานะครับหนี้ของพวกผู้ประกอบการนะธุรกิจ SME ทั้งหลาย นะครับคุณจะเป็นหนี้อะไรบ้างคือ1หนี้ธนาคารเหมือนกัน นะเป็นหนี้อย่างที่ผมบอกวงเงิน OD เงินกู้อะไรก็ว่าไป กู้มาทำกิจการกู้มาประกอบกิจการกู้เงินมาสร้างโกดังกู้เงินมาสร้างโชว์รูม เป็น dealer รถกู้ลงมาสร้างโรงกู้เงินมาสร้างโรงสีกู้เงินมาสร้างโรงงานผลิตชิ้นส่วนผลิต พลาสติกผลิตอะไรก็ว่าไป นะถ้าคุณไม่จ่ายหนี้เขา ฟ้องยึดทรัพย์ขายทอดตลาดได้ นะครับฟ้องยึดทรัพย์ขายทอดตลาดได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับหนี้บ้านเหมือนกัน นะหนี้ที่2คือหนี้ซัพพลายเออร์ถ้าคุณไม่จ่าย คุณจะค้าขายต่อไม่ได้นะ คุณจะต้องซื้อเงินสด แล้วบางทีต้องโอนเงินก่อนด้วยนะ เพราะนั้นเนี่ยหนี้ซัพพลายเออร์อย่าไปมีปัญหาเขา ผมบอกเลยถ้าไปทำธุรกิจอย่ามีปัญหากับหนี้กับซัพพลายเออร์เพราะคุณจะตัดช่องทางทันที โดนตัดช่องทางทำมาหากินคุณจะไม่มีของไปซื้อเพื่อไปขายเขาอะ ก็จบเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณยังรักษาเครดิตกับซัพพลายเออร์อยู่ นี่ผมชี้ช่องแล้วนะถ้าคุณยังรักษาเครดิตกับซัพพลายเออร์อยู่ อ่ะคุณยังเครดิตดีอยู่ในสายตาเขา เฮียสั่งของ3ล้าน อ่ะเครดิตเหมือนเดิม45วันเดี๋ยวมีตังค์แล้วค่อยไปจ่ายนี่แหละคุณจะมาขายของเพื่อมา ทำรายได้ให้กิจการคุณได้เหมือนเดิม กิจการคุณจะมีรายได้เหมือนเดิมจากซัพพลายเออร์ นะครับ อย่าเป็นหนี้เสียกับซัพพลายเออร์แล้วคุณจะหมดทางทำมาหากิน ต่อให้คุณ กับแบงก์คุณยังไม่เสียนะแต่ถ้าเกิดซัพพลายเออร์เสียแล้วในวงการเนี่ย นะผมมีลูกค้าหลายคนที่เป็นหนี้เสียอะไรแล้วธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ว่าในวงการเนี่ยเขาบอกเลยว่าอย่าไปค้าขายคนนี้ไม่เอาแม่งเอาของไปแล้วแม่งไม่จ่ายตังค์ นะคุณทำมาค้าขายไม่ได้นะถึงแม้คุณจะเป็นหนี้ปกติกับธนาคารก็ตามแต่ถ้าคุณมีปัญหากับซัพพลายเออร์นี่จบข่าวนะเพราะฉะนั้นกับซัพพลายเออร์กับคู่ค้าคุณห้ามเป็นเครดิตเสียเขาเด็ดขาด นะผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดกับซัพพลายเออร์นะคุณยังมีเครดิตดีอยู่กับเขาคุณยังค้าขายต่อได้ นะกับธนาคารถ้าไม่ไหวจริงก็ปล่อยแม่งไปแล้วไปเจรจาหนี้เอา ไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เอา ถ้าเจรจาไม่ได้คิดอะไรไม่ออก เรียกใช้บริการบริษัทผมได้ <laughs> บริษัท Antonio Attorney ของผมนะครับเรียกใช้บริการบริษัทผมได้นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0922785051 ขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับ 0922785051 ไม่ขึ้นอะไรให้แล้วกันนะฟังเอาแล้วกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นขายของเกินไป หรือติดต่อผมที่ LINE ID นะครับ @antonio นะชื่อเหมือนท่องนะใส่เครื่องหมาย at นะ ANTONIO @antonio ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้ นะถ้าเกิดอยากจะให้ทีมงานเข้าไปเจรจาหนี้ให้เพราะทีมงานผมมีทั้งสินเชื่อและฝ่ายกฎหมายมีบริการให้คุณพร้อมสรรพนะพูดง่ายครบวงจรคุณอยู่เฉยๆคุณไปทำมาหากินของคุณต่อไป ปล่อยหน้าที่การเคลียร์หนี้กับธนาคารเป็นบริษัท ให้หน้าที่นี้เป็นของบริษัทเรานะอ่ะจบการโฆษณา <laughs> นะครับ นะธนาคารจ่ายไม่ไหวปล่อยไปแต่ซัพพลายเออร์อย่าเสีย นะครับต่อมาคือหนี้พรรคพวกเพื่อนฝูง นะก็เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เหมือนกัน เขาจะกระทืบคุณไหมเขาก็ไม่เขาคงเอือมละอาคุณนะเพราะนั้นนี่พรรคพวกเพื่อนฝูงนี่ญาติพี่น้องเนี่ยเขาทำอะไรคุณไม่ได้เลย นะ คุณ จ่ายหนี้ที่หลังสุด จ่ายหนี้เขาได้ที่หลังสุด นะจ่ายหนี้ได้ที่หลังสุดนะครับ สรุปสุดท้ายนะผมจะบอกว่าสรุปแบบไม่สรุป <laughs> ไปคิดเอาเอง คือ1การที่คุณจะเลือกว่าคุณมีหนี้หลายรายมีหนี้เยอะคุณจะจ่ายรายไหนนี่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณเป็นลูกหนี้ประเภทไหนลูกหนี้ทั่วไปลูกหนี้ธุรกิจ นะแล้วก็ประเด็นที่2ที่คุณต้องคำนึงถึงคือคุณต้องคิดถึงตัวเองก่อน คิดถึงตัวเองคิดถึงธุรกิจคิดถึงกิจการตัวเองก่อนเอาธุรกิจและกิจการตัวเองให้รอดก่อน เจ้าหนี้ค่อยว่ากันเป็นหนี้คุณลุงยืมเงินคุณลุงมา 500,000 แต่ตอนนี้เราเดี้ยงบอกคุณลุงครับยกมือท่วมหัวผมขอโทษจริงๆครับ ผมขอหยุดจ่ายเลยครับคุณลุงสักปีนึงเต็มๆเลยแล้วดอกเบี้ยระหว่างทางเดี๋ยวคิดบวกเข้าไปเลยครับ ขอผมตั้งสติก่อนตั้งหลักก่อนถ้าผมตั้งหลักได้ทุกบาททุกสตางค์ดอกเบี้ยทุกเม็ดผมคืนให้หมด นะตั้งหลักก่อนเพราะถ้าเกิดคุณมัวแต่ต้องเอาเงินที่คุณมีอยู่น้อยนิดนะทำธุรกิจขายมีกำไรแทนที่เอาไปต่อยอดต่อต่อยอดต่อคุณต้องเอามาจ่ายหนี้จ่ายหนี้มันก็ค่อยๆกินทุนไปเรื่อยๆมันสุดท้ายก็ตายอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน นะถ้าคุณรอดเนี่ยเขาเรียกว่าบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระเนี่ยนะคุณมีบุญใครมีบุญคุณกับคุณคุณต้องไล่เคลียร์ให้หมด เหมือนผมเองเนี่ยผมมีใครมีบุญคุณกับผมผมไล่เคลียร์ให้หมดช่วงที่ผม กลับมาดีแล้วผมเคลียร์ให้หมดทุกคน นะแต่ว่าเอาแบบให้สะสมเลยนะ <laughs> ทดแทนบุญคุณแบบสะสม นะสะสมแบบที่เขา มาทนทุกข์ทรมานในการต้องแบบเครียดที่เราเป็นหนี้เขามาหลายปีอ่ะคืนทั้งต้นทั้งดอกให้สะสม นะเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ คุณยังถ้าเกิดเป็นญาติพี่น้องเนี่ยคุณไม่ฟื้นรุ่นคุณ นะคุณค่อยไปฟื้นตอนคุณแก่และลูกคุณโตมาทำธุรกิจต่อจากคุณนะก็เอาเงินไปคืนคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณอาคุณป้าคุณน้าคุณดาก็ว่ากันไปไปคืนกันรุ่นลูกต่อรุ่นลูกก็ได้ นะครับแต่อันนั้นสำคัญคือคุณต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนเพราะถ้าคุณไม่รอดเนี่ยยังไงคุณก็ใช้หนี้คืนไม่ได้อยู่ดี นะครับยังไงคุณก็ใช้หนี้คืนไม่ได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าการที่เป็นหนี้นะ คุณต้องไปโฟกัสที่รายได้อย่าไปโฟกัสที่หนี้นะครับโฟกัสที่รายได้อย่าไปโฟกัสที่หนี้ นะสรุปสุดท้าย ไปพิจารณากันเอาเองนะแต่ผมบอกเป็นในๆไปแล้วว่าควรจะต้องจ่ายหนี้ไหนก่อนหนี้ไหนนะครับก็ขอให้ลูกหนี้ทุกคนโชคดีนะฮะขอให้ลูกหนี้ทุกคนโชคดีนะสำหรับวันนี้ผมไปละอย่าลืม นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์มีกดไลค์ด้วยไหมมีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะเวลาผมอัพคลิปจะได้เด้งเตือนว่ามีคลิปใหม่มาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ